4 วิธีดูแลตัวเองยังไงให้สวยเป๊ะครบทุกด้านสำหรับสาววัย 40 บวก สาวๆ สมัยนี้นะคะ เราไม่สามารถจะเดาอายุได้เลยนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าเขาไม่บอกอายุ เดี๋ยวนี้นะคะ สาวอายุวัย 40 up เนี่ยหน้าเด็กมากยังดูเป๊ะยังดูหุ่นดี firm อยู่เลย วันนี้นะคะ ครูนุชจะมาบอกเคล็ดลับ ที่จะทำให้สาววัย 40 บวกเนี่ยมีหุ่นดีมีหุ่น firm สวยครบทุกด้านนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ passion คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณควรจะมี passion เพราะว่า passion มันหมายความว่าการที่คุณรักหลงใหล ต้องการจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่า passion เนี่ยจะเป็นแรงผลักดันให้คุณทำสิ่งนั้นได้ดีนะคะ อย่างเช่น คุณตั้งเป้าว่าฉันอายุ 45 ปีแล้ว แต่ฉันอยากจะมีหุ่นที่สวยเป๊ะเหมือนกับสาววัยรุ่นอยู่เลย คุณมี passion ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้คุณทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอ และทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ข้อ 2 นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเนี่ยคือยาวิเศษ ถ้าคุณทำเป็นประจำสม่ำเสมอ อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งจะทำให้คุณเนี่ยหุ่นดีหุ่น firm หุ่น lean ได้นะคะ คุณควรจะเลือกการออกกำลังกายที่คุณชอบ บางคนชอบโยคะ บางคนชอบออกไปจ็อกกิ้ง บางคนชอบ cardio ชอบเล่น weight อย่างเช่นครูนุชชอบ cardio กับ weight นะคะทำให้ครูนุชเนี่ยมีหุ่นที่มีรูปร่างดีอยู่ตลอดเวลา การออกกำลังกายนะคะ สาวๆวัย 40 up เนี่ยควรจะทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ข้อ 3 เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ เรามีอายุที่มากขึ้นแล้วนะคะ เราควรที่จะเลือกกินผักเยอะๆนะคะ ผลไม้ก็ควรจะเป็นผลไม้ที่หวานน้อยนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาล ลดแป้ง อย่างเช่นครูนุชนะคะทำ IF นะคะ 8/16 ซึ่งได้ผลที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ หุ่นดี แล้วก็หน้าเด็ก แล้วก็ไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนเลยนะคะ สาวๆลองเอาไปทำดูนะคะ ข้อ 4 นะคะ ดูแลผิวพรรณของคุณให้บำรุงผิวพรรณของคุณให้ดีอยู่เสมอนะคะ คุณควรที่จะ หาโลชั่นอะไรก็ได้ oil อะไรก็ได้ทาบำรุงผิวพรรณของคุณ หลังจากที่คุณอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็เช็ดโทนเนอร์ ใช้เซรั่ม ใช้ครีมอะไรก็ได้ที่คุณใช้แล้วคุณไม่แพ้ ทากันแดดก่อนออกจากบ้านเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็แต่งหน้าบางๆ ทาลิปกลอส แค่นี้นะคะ คุณทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็คุณก็จะได้ ลุคที่ยังดูเด็ก ยังดูสวย ยังดูเป๊ะอยู่ตลอดเวลา เราเอาวิธีการนี้ไปทำดูนะคะ